คุณใช่ไหมที่รู้สึกเศร้า คุณใช่ไหมที่รู้สึกเครียด วิตกกังวลต่อสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่มั่นคงและไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น บางครั้งรำพันกับตนเองว่า ฉันเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต และความสุขคือสิ่งใดกันแน่ คำถามที่คุณสงสัยมีคำตอบกับห้องแสงแห่งชีวิต วันที่ 8-14 นี้ในงาน Lanna EXPO 2024 สอบถามเพิ่มเติมและสำรองที่นั่งได้ที่โทร 094-942-4519